ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว กลับบ้านนะครับ ข้ามน้ำอีกแล้วครับนะ ช่วงนี้ข้ามน้ำเรื่อยๆครับ สองมือครับ ไปมือหนึ่งกลับ นะได้หลายคลิปอยู่ครับเนาะ พอได้หากินหอดกันอยู่ พบทีมครับ ทีมงานสามคนสี่ข้อครับนะ พบทีม จอปากนะครับเตรียมลงนะครับ อากาศก็ร้อนคือเก่าครับสี่โมงกว่า ย่างเข้าห้าโมงครับนะ ก็จะกลับคอกครับข้ามน้ำกลับคอกกันเนาะเนาะ ขอเป็น ผักกลางจักหน่อยเนาะ เพื่อรับชมร่วมกันครับเนาะ ว่าจะข้ามน้ำครับอ่ะ มากันแล้ว เตรียมตัวครับรอรอคำสั่งครับ คำสั่งปล่อยธงนี่ลงเลยครับเนาะ ครับ ใกล้แล้วครับเนาะ เวลาก็ ถึงเวลาจะกลับแล้วครับมามาแล้วหนึ่งครับใครจะมาแล้วครับ กลับบ้านกันแล้ว ครับ รอลงแล้วครับเนาะ รอลงท่าแล้วครับอ่ะขยับขยาย ย้ายก้นกันมานะครับเนาะ ลงกันแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับนะ คอกแม่กอมไปแล้วครับลงไปแล้วลงย่างย่างครับโอ้โหมีลุ้นครับเนาะ กำลังจะลงแล้วครับแม่กอมออกหน้าแล้วครับเนาะ กินใบไผ่สักนิดนึงครับนะอ่าเนี่ย หัวหน้าทีมเรามาแล้วครับเนี่ย หน้าทีมเราจะลงไหมยังครับนะ เราก่อน อ่ะของแท้มาแล้วครับอ่ามาแล้วครับลงแล้วไปไปแล้วหนึ่งครับ มาเร็ว อ่าทยอยลงกันแล้วครับมา มากันแล้วครับ อยู่น้ำก็ลงไปก่อนครับลงไปกินน้ำข้างล่างครับนะ ทยอยลงไปครับทยอยลงไป เร็วๆมาเลยมาเลย ไปเร็วไป เฮ้ย ไปแล้วปะ ยอยไปแล้วครับตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวครับไปแล้ว ลงใช้เวลานานครับวันนี้ ไปกันละ เอามาเร็วมาเร็ว ไปเร็วไปเร็วเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปครับ ที่เหลือก็ตามมาครับนะ กระโจนกันลงมาเลยโอ้โหครับโอ้โหโอ้โหครับ เตรียมตัวกันแล้วครับนะ รอแล้วครับรอข้ามน้ำเรียบร้อยครับ ครับ เตรียมตัวกันแล้วครับนะ เรือพร้อมครับอ้าวมีผือด้วย เอาไปทำเสียนะครับนะผือเนี่ย เอาไปทำเสือครับ ทำศาสตร์บ้านนอกนี่แหละครับนะ กับ หูงัวก็พร้อมแล้ว พร้อมสิข้ามน้ำแล้วครับนะ แต่ว่าเรือมาท่านพร้อมครับเนาะ ถ้าคนขับเรืออยู่ ครับ เตรียมตัวครับ อืม คือคือคิก นะครับ เตรียมพร้อม เรือเตรียมพร้อมแล้วครับ ครับเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมครับ ก็ทีมงานอะไรครับ ถ่ายรูปอย่างเดียวครับนะ อ่าเตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมข้ามน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับนะ แค่รอครับรอปล่อยธงครับนะ เฮ้ย ปล่อยธงยังครับปล่อยธงหรือยัง ไปแล้วครับไปแล้วครับ อ่ะ ไปกันยังครับไปกันยังครับ ไปแล้วไปแล้ว เตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมพร้อมแล้ว รักยังครับบอล รักเขาซื้อใส่ ครับ เอาเปรียบสังคมครับเป็นอาชีพเสริมครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วไปแล้วครับ เฮ้ย ไปดู ไปครับวันนี้จีแล้วจีแล้วครับจีแล้วจีตัวแล้วครับ ไปครับไปกันติดๆแล้วครับวันนี้ เอาครับอ่ะ
น้องกูใจห่วงเลย
นี่ครับโอ้โหครับ เอ็กซ์คลูซีฟนะครับวันนี้ ไปไปไป ไปกันแล้วครับไปกันแล้วครับไปกันแล้ว ทีมงานข้ามน้ำจวดได้แล้วครับจวดไปแล้ว
เกิดได้ไหม
เอาเดอะด็อกเดอะด็อกเราก็มาด้วยครับเดอะด็อก ไปครับสารวนอีกแล้วครับทุกวันครับ ไปเกิดน้ำหันน้ำวนครับ <laughs> อีหยังครับโอ้ย เฮ้ย เอาครับเอา เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาคักมึงแต่ละมือดิ เฮ้ยบ่ให้มันลงก่อนละคือแล้ว พูดไปทีมงานเขาพูดไป เขาบ่ได้เกี่ยวของเลยเขาดิ่ง
ของเผาอ่านเผาไปเผาลองขึ้น
เออ
เขาควร
โอ้นี่ครับเอาเกี่ยวกันแล้วครับเกี่ยวกันแล้วครับเอา พี่น้องคอยครับมีแต่ของแอดมินเนี่ยแหละครับเนาะ ของแอดมินล้วนๆครับนะ เหมือนเดิมทุกวันครับเนาะ เกี่ยวทุกวันครับเกี่ยวทุกวันน้ำวนครับ น้ำวนคือเก่าครับ
มันใช้หม้องจากงัวมาแน่
จานง่วงมานั่นไหม ที่บ่นั่น งัวผ่านมองไหน มองหรือเบ็ด
เขาใส่เบ็ด
ไปเบ็ดเบ็ดหรือมอง
มอง
อุ้ย ตัวใหญ่ครับปลาใหญ่ครับโอ้โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ ตัวละสามโลครับนั่นน่ะ
ได้แล้วมันบ่
ได้แล้ว
เอาเขาเรื่อง
เออ เต้นตั้มเกือบออกลง มองไงครับเนาะ ทีมบ่
ใส่ว่า
กูก็บ่เห็นกูเลยเห็นแต่ว่ามื้อนี้เห็น แต่ว่าซุมื้อบ่เห็นเห็นแต่จังซี่
มันมาอย่างคือ
อืมแต่ว่ามื้อนี้เห็นเนาะ คือคือแม่นเนาะมันมายามก่อนเฮาอั่น มา
มาว่าเฮาอะไรนะยามเช้า
เออเพราะ
กับยามแลง
เออยามมื้อแลงห้าโมงพุ่นเด้ล่ะจังมามื้อนี้มันบ่ทันพอห้าเนาะ
เห็นบ่
อืม ซุมื้อห้าโมง กว่าพุ่นเด้อันนั้น
ครับครับ
เจ้าว่าสิเครื่องพุ่นนึกจังได้ไล่งัวมาเมือง ที่เหลือเด้
เออ ใครอยู่ที่ยามแลง
ไล่มันบ่ไป <laughs> ยามมื้อแลงก็ย่าง
มาแล้วครับ แซงเหมือนเดิมครับแต่ไม่รู้ท่าครับต้องวนก่อนหนึ่งรอบครับเนาะ วนก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยกลับเข้าฝั่งครับนะ ขณะนั้นก็ยังแซงเหมือนเดิมครับนะ เอา
อันนี้มันคือบ่ออกไป
เอาขึ้นมา
หวยอีหยังไผล่ะ
ครับมา ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ครบครับเนาะ มาเร็วมาเร็วครับ อือหือ อือหือครับ
หมาสิขึ้นเรือ นะหมาสิขึ้นเรือ
มัวเมื่อย เอาผิดท่าแล้วครับผิดท่าแล้ว ผิดท่าแล้วหัวหน้า มายังไงครับ เอา
จักผู้ใดว่าเนาะ
มายังไงครับ เอาคุณมายังไง ไปไป
ว่าสิตัดเครื่องมาล่ะตัดมามา ตัดมา
ขึ้นขึ้นขึ้น ไป ไป ครับไป ปลอดภัยทุกตัวครับครบสามสิบสองเอ้ยครบเท่าไหร่ครับ ครบสามสิบสองทุกตัวครับ ไปครับ
หกสามสิบสองจะง่วงเพิ่นป่านเอามา ง่วงเพิ่นจะโต
สามตัวครับสีขาว
ยังแต่คงลูกหน่อย
บอกซื้อไม่แล้ว
ลูกหน่อย
มีอยู่ยังอยู่
ง่วงเพิ่นบ่แม่นมีผู้ละสามโต
ไปไป กลับบ้านกันได้แล้วครับนะ
โอ้เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าสวนพ่อใหญ่โอเลยล่ะ
ครับมา
หาเงินนี่ล่ะหาเงินไปใส่นี้ โอ้อีนางเนาะว่า
ครับ
ก็สิมีประธานมีผู้ใด
พอกันทำนี้นะครับวันนี้เนาะ
นะ
ครับ กลับบ้านกับช่องกันแล้วครับขอบคุณทุกท่านติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ